แฝดพี่เนี่ยมันมืดแล้วอ่ะก็วิ่งไปช่วย แต่ไอ้สองคนอ่ะมันก็จะลุมอ่ะจะลุมแฝดพี่นั่นแหละ
ตอนนี้ผู้กองกำลังเย็บรองเท้าให้ท่านมหาเศรษฐี ซ่อมนะคะไม่ใช่ทำอะไรซ่อม
ก็พอล้มไปแล้ว
เอาไปซักเอาไปตากกว่าจะได้บอกที่ขั้นตอนเขานะ
ทั้งซักทั้งตากท่านผู้กองเป็นคนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ ซักแล้วก็มาเย็บให้
มันมืดแล้วอ่ะคนพี่อะใจเย็นค่ะ แต่คนน้องก็อารมณ์ร้อนหน่อย ค่ะ จ้ะ ทำงาน ก็ที่อยู่นี่ก็ไม่เห็นนะเขาก็ขึงนะ แฝดน้องขึงนะ
เดี๋ยวพูดให้ซักเด้อ
คุณผู้ชมคะตามต่อกันหน่อยเพราะมันจะเริ่มงงเพิ่มขึ้นอีกนิดเพราะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับในแสงแฝดน้องนะคะ
ให้ซักดูว่า
ในแสงบอกว่ายังไงรู้ไหมเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องของผมเลย ไอ้ที่มันมีเรื่องกับวัยรุ่นชายสองคนน่ะมันคือพี่ชายฝาแฝดของผมที่ชื่อว่าหนึ่ง ลองฟังเสียงดูค่ะ
มันมาหาเรื่องผมก่อน2 วันเลยไอ้
ฝีมือนะ
เฉพาะไอ้เคมันมาหาเรื่องผมผมวิ่งแทบไม่ทันมันวิ่งไล่แทงผมอ่ะ ผมบอกพี่มาแทงพี่ขอด้วย แล้วพอเขาวิ่งไล่